ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีเมนูนมหมีเฮเซลนัทนั่นเองค่ะกลิ่นฟุ้งปากฟุ้งคอขึ้นจมูกมากเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีเมนูมานำเสนอนะคะก็คือเป็นเมนูนมหมีเฮเซลนัทนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะส่วนผสมของเรามีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเองนั่นคือหนึ่งเลยก็คือนมตาหมีนั่นเองค่ะนมตาหมีตัวนี้นะคะก็เอาเป็นกระป๋องสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นเฮเซลนัทค่ะเฮเซลนัทเราใช้เป็นของ Senorita นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งจะมาได้เราก็เลยมาลองทดทำเมนูให้ค่ะอ่ะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะก็จะเป็นเอ่อ Flavor Max ค่ะ Flavor Max ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของดันรสชาติหรือชูรสชาติขึ้นมาเองนะคะหรือเขาเรียกง่ายๆก็คือน้ำชูรสค่ะน้ำชูรสนี้ก็จะไปดันส่วนผสมต่างๆให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นนมผสมค่ะนมผสมก็คือ cp b&f นะคะก็จะเป็นนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่เขาผสมกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะทำให้เราสะดวกต่อการใช้งานนะคะเปิดกล่องใช้ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือนมตาหมีค่ะ เปิดนมมาหมีมาเลยหนึ่งกล่องค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้หนึ่งกล่องนะคะต่อหนึ่งแก้วตัวนี้ เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาใส่ความหวานกันก่อนนะคะตัวนี้ในสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์เราจะใช้แค่หนึ่งออนซ์เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยกว่านี้เราก็สามารถปรับเพิ่มและลดได้นะคะหนึ่งออนซ์ก็คือ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ต่อไปเลยก็จะเป็นตัวเฮเซลนัทนะคะไซรัปเฮเซลนัทของเราก็จะใส่แค่สองปั๊ม สองปั๊มของเราก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร หรือครึ่งออนซ์นั่นเองค่ะ ใส่ไปเลยสองปั๊มเต็มๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยวันนี้นะคะเราก็จะมาใส่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำชูรสหรือน้ำ Flavor Max นั่นเองนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ สิบห้า มิลลิลิตร ต่อหนึ่งแก้วคือครึ่งปั๊มค่ะ โอเคมันใส่ลงไปนิดนึงแล้วนะคะเราก็กะเอาอ่ะประมาณนี้นะคะก็คือ สิบห้า มิลลิลิตร หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ตวงเอาก็ได้นะคะ หนึ่งสูตรก็ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็คนๆใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเย็นนะคะเดี๋ยวเรามาแชร์เป็นสูตรเย็นก่อนเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาแชร์เป็นสูตรปั่นให้ดูค่ะ สูตรต่อไปก็จะเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใช้นมตาหมีตัวนี้ค่ะ หนึ่งกระป๋องเหมือนกันนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นมข้นหวานค่ะ หรือนมผสมนั่นเอง ตัวนี้จะใช้ หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะคะ ก็คือ หนึ่ง แก้วเต็มๆเลยของ Oriental เรานะคะ แก้วตวง Oriental ของเราก็จะใช้ หนึ่ง แก้วเต็มๆเลย หนึ่งจุดห้า ออนซ์ ต่อไปตัวเฮเซลนัทค่ะ ของเราก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าปริมาณของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ย เขาจะใช้ปริมาณที่เยอะขึ้นมากกว่าแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ตัวนี้เราจะปั๊มลงไปประมาณ สาม ปั๊มค่ะ นั่นก็คือประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือ ยี่สิบ นิดๆค่ะ ค่ะ แต่ตัว Flavor Max เนี่ยค่ะ เราจะใช้ปริมาณที่เท่ากันนะคะ ก็คือเขาจะไปช่วยชูรสนั่นเอง นี่ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไปเติมน้ำแข็งเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือเป็นนมหมีเฮเซลนัทนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองไปทำหรือปรับสูตรยังไงก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราทดลองมาแล้วค่ะ หวานมันกลมกล่อมค่ะ ได้ที่เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้ดูนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะมีรสชาติที่ออกแนวเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนเลยค่ะ อืม ได้ว่ารสชาติของเขาก็คือเข้มข้นหวานมันเลยนะคะ แล้วก็ จะมีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเฮเซลนัทของเขาจะฟุ้งปากฟุ้งคอมากเลย แล้วก็จะชอบอ่าให้ความหอม ชอบมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินนมที่ผสมพวกแอลมอนด์หรือว่าถั่วแมคคาเดเมียอะไรแบบเนี้ย เราแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่แพ้เลยค่ะเฮเซลนัท อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันต่อเลยค่ะ อืม ตัวนี้ก็อร่อยค่ะ รสชาติคือเข้มข้นหวานมันเลยนะคะ อื เขาจะมีความนัวๆของรสชาติเฮเซลนัทเนี่ยค่ะ เข้ามาช่วยเติมให้นมตราหมีของเราเนี่ย มันมันมันเด่นขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วยิ่งใส่ตัว Flavor Max เนี่ยเข้าไปค่ะ มันจะช่วยชูรสชาติของของเฮเซลนัทขึ้นมา กลิ่นฟุ้งปากฟุ้งคอขึ้นจมูกมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ รู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ หวานกำลังดีค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหวานมากไปกว่านี้ หรือว่าอยากจะลดหวานลงนะคะ ก็แนะนำให้ลดตัวนมผสมลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอีกที อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีเมนูมาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้เราเอ่อมาทำคลิปเป็นคลิปไหนก็บอกได้เลยนะคะ เมนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือมีคำแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอด ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ